สวัสดีค่ะ พอดีมาเล่นบ้าน เอ่อพ่อใหญ่เจนแม่ยายนางค่ะ มาเมือง แม่นางเฮ็ดอีหยัง
ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
กำลังสิฝานบักหุ่งตำ
ตำบักหุ่งนี่ยำปกๆอยู่นี่เห็นบ่
แม่ใหญ่นางนะคะ กำลังฝานบักหุ่งตำ
เห็นบ่ตำหุ่ง อยากแค่ก็ตำ
ถ้าสมมติว่าถ้าสับเอาจั่งซี้มันมันแซ่บกว่าเราแบบว่าขูดเอาแม่นบ่
อ่าอ่า
อ๋อ
โอเค
ถ้าขูดเรารู้สึกว่ามันเวลาตำคือจั่งมันบ่ค่อยเข้าเข้าน้ำเข้าเนื้อปานใด
มันบ่เขาแซ่บมันบ่นัว
มันบ่นัวคือจั่งไอ้เราสับเอา
มันบ่ยำจังซี่มันปาน นี่ก็เขาจะจะ ดวงของสิบบาทไปซื้อไว้อีกถ้าได้ออกไป ต้องสีล้านจุ่ม จุ่มหลังไม่สี่ไปเพราะว่าจุ่มนี่มันหกสิบบาท
มีด
มันเขาดิ
อันนี้ตาอิหยัง
ตอนนี้
ตานกติ
ดวงละสิบบาทมันบ่เขาเลย ถ้าเดียวกันเลยถ้าเดียวกันเลยใส่ในงานมือเดียว อันนี้ที่ใส่ลงไปน่ะเห็นมาบาน ถือเลขเงินถือเลขซื้อเลขได้
อันนี้คมบ่
บ่
อันนี้ซื้อมาราคาถูก
เออถือไม่ใช่
คือจั่งว่าล่ะเนาะ คุณปะเอออิหยังขอประสิทธิภาพมันมันก็ส่ำตามราคาล่ะ
นี่ที่เสียนี่ผู้ใดผู้ให้ใจที่ที่ดีนะมัน ถ้าวางงานนะ มันเสียอะไรมันเสียหมดนี่ เสียซื้อมาแบบไม่ไปค้อม
หลังจากแม่ใหญ่นางสับมะละกอเสร็จแล้ว นี่ก็สิตำ
อ๋อใส่
เผ็ดบ่เนี่ย
นะ
เผ็ดบ่
เผ็ดเผ็ดพอดี โอเคเขียบต้องใส่ บักกอกใส่
บักกอกเอามาแต่ไส
เอามาแต่หน้า
มีต้นอยู่นาติ
เอ้ย แล้วก็อีปูดองใส่
ว้าวตำใส่อีปูดองด้วย
อืม ปูดองใส่น้ำ หนาวนะ หนาวอยู่หันมานะ พูนอยู่โอ้กระตาพูนพูนพูนกระตาบ่มีห่วงหนาวแยก หนาวใส่ หนาว ใส่
ใส่ชูรส
เอาน้ำปลานะน้ำปลากันนะ
น้ำปลา
จังเสีย แซ่บแซ่บ
เป็นจั่งใด
กินได้ไหม
สีสันค่ะ นี่ เสร็จแล้ว จ้ะพี่น้องตำบักหุ่งใส่ปูดองใส่บักกอกค่ะ เป็นไงแม่ยายนาง อร่อยไหม
อร่อย แซ่บหมดทุกอย่าง
บ่แซ่บไปหาหมอ
<laughs> มาแก้วไป
มา
เราสิมาไงบ่ได้ว่าให้อาจิต
หาหมอ ฮะ บ่ได้มาง่ายเด้ถึงสั่งความแบบใดคือว่ามีเบอร์โทรอยู่ใส่เขียนเบอร์โทรไว้
อันเฮียนบักอันนั่นจะใส่เงินบักน้องไหมแฟนน้องไหม
อืมเพื่อเป็นเล็กน้อยนะว่า
นับไปสาม
ไม่ดีไปหา
สามต้น
อันนี้หมกอีหยัง
เสาไฟต้นที่สาม
หมกปลาซิวแก้วเก่า
เขาสิไปเอายาน้ำมัน
แก้ว
มันยังไม่ทางมาหน่อยเข้าไป
เฮียนเขาเขาสิ
นี่นี่หลัง
เอ้ยของเฮียนไม่ใช่ตรงแต่ว่าเขาเฮ็ดใหม่น่ะ
นี่ไม่จงแม่
โอ้ย บ้านไปฉีดยามาน่ะ
เรามาเราจึงคุยกันได้ บ่ยากต้อง
บ่ดีอาจจะมีเสียงแทรกแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเพราะว่า
เออจังว่าข่อยจังว่า
ไทบ้านเขาเจ้ามาเล่นนำกันจ้า
คันว่าเหลือแต่ของพ่อใหญ่ปองคือให้พ่อใหญ่ปองเอามาส่ง
โบ
โบ้ยมาคือเว้ายั่วคัก
้ ยโอ้ยคือย่อเย้ยเลย
ค่ะบัดทีนี้จะ
แท้เนาะ
ก็เย้ย
กินข้าวแล้วเด้อค่ะบัดทีนี้
มาคือเว้าเยอะคักแท้
อืม
สุดท้ายนี่เด้อค่ะฝาก
มาบ่เย้ยฮะ
ติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องหนูนิดชิลด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะสวัสดีค่ะ
เนี่ยให้บอกว่าช่วงนี้คือเค้กแล้วมันจะกินน่องงัวคือกันนะที่เว้าเยอะคือกันนะวะ